เห็นน้องไหมแต่ว่ามันคลอใช่ไหมโอเค
เห็นค่ะค่ะ
ก็แก้ให้หมดแล้วนะ ตรงนี้ลง
ค่ะ
ใส่ตรงนี้เต็มสวยแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ ดึงขึ้นมาหมดแล้วนะดึงหางตรงหางตาดึงหางคิ้วให้ด้วยนะ
ค่ะ
เรียบร้อยข้างล่างก็ ทำให้ดีละทำยากเลย
โอเคค่ะ
แต่งตอหมดเลยทำคลิตอริสใหม่ให้นะ
ค่ะ
เย็บแคนในใหม่ให้เจ็บไหมข้างล่าง
ไม่ค่ะ
น่าจะเจ็บอยู่นะหมอต้องใส่สายฉี่สักอาทิตย์นึงนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็เต็มสวยแล้วหน้าตาน่าจะเปลี่ยนไปพอสมควรทีนี้มันดึงขึ้นมาว่าทำชั้นตาเล็กแล้วไม่โตหรอกตอนนี้มันจะหลับตาลองหลับดูดิหลับไม่ค่อยสนิทนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันค่อยๆหาย
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ตาคอนิดนึงก็ ไม่มีอะไรเดี๋ยวหยอดเวลาเดี๋ยวให้กี้พึ่งไปหยอดในตานะเวลานอนนะเพราะมันตาแห้งๆนะ
ค่ะ
ผ่าตัดเรียบร้อยดีนะไม่มีปัญหาเสียเลือดเสียอะไรสบายเรียบร้อยดีนะ
อืม
เป็นยังไงบ้างหนักไหมเหมือนที่คิดไหม
อืม
แต่หน้าตรงนี้เปลี่ยนเยอะโหนกคิ้วเลยหายเกลี้ยง ตรงนี้เติมมาสูงหมดแล้วสวย หน้าผากโอเคดูธรรมชาติแล้วก็เต็มสวยละ
ค่ะ
ตาก็สวยขึ้นเยอะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเยอะหน้าตา นะเรียบร้อยดีทุกอย่างโอเค
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เจ็บข้างบนข้างล่าง
อืมข้างบนมันจะปวดหัวนิดนึงค่ะตึง
ตึง ข้างล่างไม่เจ็บ
ค่ะข้างล่างไม่ค่อยเจ็บ
ข้างล่างดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะทำอยู่นานเหมือนกัน รื้ออยู่นาน นะเรียบร้อยดี โอเคนะครับ